ตะกวงใหญ่แม่นบ่
อืม
ถ่ายเราไป
เพื่อนยังไง
ครับ
แหบไหม
สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้เรามาดูสมุนไพรในป่า ว่าจะมีต้นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาเลยนะครับ
มีพ่วนบ่ต้น เห็นบ่ ต้องใบ แม่น
เดี๋ยว
มีพ่วน
อันนี้พี่พวนนะครับ พี่พวนนมควาย
เนาะใบ
เอาบักใหญ่ ใบ
โอ้ยเพิ่นน้ำข้วยสิ
กินแก้น้ำนมคือกันดิบำรุงน้ำนมคือกัน
โอ้
ใส่เข้าไปน้ำนมจากคือกัน พี่พวน
มันขาดอกเลย ขาดอก
เกี้ยงปืน เกี้ยงปืน ดอกจับงา
ถือว่าได้ใบมันคล้ายๆกันเลยก็ อันนี้จะว่าอ่อนกลัวนี่ละ
ใบน้อยใบน้อยก็มันว่า
ใบบ่ใบ
อันนี้นะครับ นี่มาเจอ ต้นขี้จาก ในตำรายาไม่รู้ว่าจะเรียกว่าต้นอะไร แต่ว่าพอฝนกินแล้วมันถ่าย จวกจาก ไม่ต้องเบ่ง ให้เสียเวลาเข้าห้องน้ำเฉยๆนั่งเฉยๆนะครับ ดูสิว่ารากจะเป็นยังไง โอ้รากใหญ่เริ่มเลยนะครับ มีรากไฟไหมนี่ รากไฟ รากไฟบ่มี
โอ้โหข้างล่าง นี่มันต้องมีไหม เพราะว่าเขาเคยขุดอยู่
ดูก่อนว่า มีรากฝอยหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น ถ้ำนาคา
ตกไปทำหน้าตาออกมาเลย
งากระโหลกมา ตัวไปตัวมัน
มีนี่ละแค่นั้นละ นั่นไปละ อ้าวบ่มีดีบ่ลุง
มันมีหักหน่อย
โอ้บ่มีดีบ่ จังได๋
มันมีหักหน่อยก็เบา
บ่มีดี
นี่นะครับ มีรากเดียวโคโลเลย
บ่มีดี
ไม่มีแมวเดี๋ยวมันตายนะครับ เดี๋ยวดูลักษณะไว้ก่อน รากมันจะเป็นเกล็ด แดงๆลายๆนะครับ กินเข้าไปนี่ถ่ายจวกจากเลยนี่
แม่ใบ
แม่นแม่น
ต้นน้อยมันที่สนิ
แม่น
เอาไปปลูกกัน นี่นะครับต้นเล็ก
ลายอยู่นี่ก็แม่น
ต้นเล็กนี่เราจะเอาไปปลูก อนุรักษ์สายพันธุ์ต้นไม้นี่นะครับรากเนี่ย ออกเหลืองๆอย่างนี้แหละ พอเราจะเอาไปปลูกเราก็ตัดใบออก ป้องกันการคายน้ำ
ต้นหญ้าหลายอยู่ ดูลักษณะเครือค่ะ
ดูลักษณะเถา
เอา
อันนี้ก็ใช่ เถาลายๆนี่นะครับ
นี่ดู
อันนี้แก่แล้วนี่ เป็นเกล็ด เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด เดี๋ยวมาดูซิว่ามีราก เล็กรากน้อยหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ไม่เอากลัวมันตายนะครับ นี่เจอแล้วรากเล็กๆขาดก่อนเลย เวลาขุดยาเราก็ขุดเอาประมาณนี้ เล็กๆนี่ก็ใช้ได้แล้ว นี่ครับ
เอิ้นว่าหยัง
นี่แหละ สามแจดขี่จากนะครับ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเทือน
บ่ทันเห็นแหก
เงี้ยบ่ดิ นี่ก็ใช่ โอ้ยนี่พอเลย รากเดียวก็พอใช้อยู่หลายปี
รอยเด่นว่าคือเพิ่งส่งให้
<laughs>
คือเพิ่งส่งให้คือว่าหลายเดียวหลายปี
แม่นบ่ โอ้ยบ่แม่นต้น อยู่ทั้งหนาๆพุ่นนะ ตอนมันอยู่ทั้งหนาๆพุ่นนะ แอน เอาได้แค่นี้ครับ เพราะว่ามันมีแต่รากแก้วมาขุดแล้วตายเลย เดี๋ยวไปดูรากใหม่
ขอบคุณ
สรรพคุณเป็นยาถ่ายน้ำเหลืองเสีย ถ่ายพิษ เป็นยาถ่ายอย่างแรงนะครับกินเข้าไปหรือถ่ายจ้วกเลยแหละ นี่มันเบิ้งใบมันนี่ ยังสิแมน รากต้องลายแล้วก็แดง
ที่เหลืองเลย
ยอดแดง
เดี๋ยวพูด
จากกวงเพื่อนล่ะขึ้นไงเถอะวะ ก็สนใจเถอะ
ยอดแดง แล้วก็เหลือง
ดูว่ามัน
พอแก่มากก็เขียว นะครับ
ลำต้น
ลำต้นที่นี่ลำต้นก็ลำเถามันเป็นเถานะครับ นี่เถาออก สีเหลืองๆหน่อยๆแล้วก็มีมือก็จะหลุดไปล่อนไปเรื่อยๆ
เอาไว้นี่ล่ะ ย่างคำว่านี่
นี่นะครับดูใบดูเถา แล้วก็
เอาไว้ก่อน เวลามามัน
ดูเนื้อใน เนื้อในก็จะเป็นเหมือนปอนะครับมีเส้นใหญ่อย่างนี้ ดมดูก็จะมีกลิ่นหอมๆเหมือนเนื้อไม้ ขุดดูรากสิ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่มาแล้วรากหนึ่ง <laughs> ขุดไปนึกว่าใช่ อันนี้ของแท้เลย นี่นะครับ รากก็จะเป็นเส้นๆเหลืองๆเนื้อ
โอ้หากเนาะ เชื่อไหม
เนาะ
เป็นไง
เรื่องงามเลย
นี่นะครับ สับเราจะได้ไม่ตายนี่ ขุดไป รากออกเหลือง เนื้อมันจะเป็นสีแดง โทรศัพท์ก็กวนนะครับ เราต้องปิดโทรศัพท์ก่อนช่วงนี้ ปิดไว้ก่อน จังหวะนี้ เรากำลัง ใช้แรง นี่รากเล็ก สับไม่ค่อยขาดเพราะว่าเหนียวมากรากนะครับ จะเป็นเส้น ข้างในจะเป็นสีแดงๆ เดี๋ยวก็ไปล้างดูนะครับว่าเป็นสียังไง
หาไปที่ไหนกันนั่นเลย
ขึ้นมันออกไปสิ
ออกบ่มันออกมาทางนี้แล้ว
อืม
ออกมาทางตีนโตพี่ละ
อืม
แม่นน่ะแม่นปี
สีภาคน้อยคือเขา
หน่อย
โอ้กันในเงาจะมีไงเนาะ
อาบน้ำนี่ก็เอาเรื่อง
เครือไปต้ม เครือเขาเครืออะไรกันแต่ว่าพ่อใหญ่อยู่ไสเพิ่นว่าเพิ่นใส่แต่เครือเด้ ต้มกินนี่ห้วย เต็กกว่าอัน ตะไก่กับตะกวงอีก
อันนี้บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
สีบ่ใช่
อ้าวไปอยู่จังได
นี่เป็นหากดิ่งลงไปนี่ เอาแล้วถือเล็บ
คือหยัง เป็นหางสิวะอ้าวค่อยขุดไปอยู่พุ่นคือจัง
หากเดียว
หางลอยเต็มอยู่
มันจะเป็นหากเดียวลงไปนี่
เป็นไงไม่เอาไปใส่มันวะ
<laughs> โอ้นี่ดิ ที่ได้อยู่หากนี่ นี่
แต่สมัยใดเนาะ นี่กันลูกหลาน หาไปเนี่ย
หายากหายาก สมุนไพรหายาก นี่แหละครับ เท่านี้ก็ฝนไปจน
ลิ้นแหบบ่ได้เอาแม่นบ่
แก่นั่นแหละ ลิ้นแหบมันหลายอยู่ นี่นะครับตามมาส่วนที่เหลือนี่ เห็นไหมครับรากสีแดงๆชึบชึบชึบ หมดหลายหรอก เอาเท่านี้ก็พอ นี่ครับรากเป็นสีแดงๆ ถ้าล้างน้ำออกจะเห็นชัดสีแดง พอแล้ว ได้แค่นี้ก็ใช้ไม่หมด แต่เรามีเนาะ นี่นะครับมาดูเถานี่ เถาของเขาก็จะเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดได้ เขาเรียกว่า กิ้งก่า เกล็ดกิ้งก่ามี มือนะครับยื่นออกมาแต่มือ